ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชายชราเร่งประตูคลื่นพลังแรงกระแทกกดดันให้เฉินเซี่ยงต้องถอยห่างออกไป ชายชรากระอักเลือดออกมาอีกครั้งจากนั้นมันก็ถามขึ้นว่าเจ้าเป็นใคร ข้าเป็นคนที่เผ่าปีศาจเหยากัวส่งมาจัดการกับพวกเจ้า เฉินเซี่ยงตอบ ชั่วขณะนั้นชายชราสังเกตเห็นว่าเฉินเซี่ยงกำลังไหลเวียนอำนาจพลังดังนั้นมันจึงพยายามใช้พลังกาลเวลาทำนายการเคลื่อนไหวของเฉินเซี่ยงล่วงหน้า อย่างไรก็ตามชายชราไม่สามารถคาดการณ์ถึงรูปแบบการโจมตีของเฉินเซี่ยงได้เพราะยามนี้มันไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้จากทักษะพลังกาลเวลาของมัน ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็พุ่งตัวเข้าชกหัวชายชรากำปั้นของเขาระเบิดพลังสายฟ้าสร้างความเสียหายแก่จิตวิญญาณของชายชราโดยตรง ชายชราเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลามันมีประสบการณ์ในการต่อสู้มากมายมีหลายครั้งที่มันได้ต่อสู้กับบุคคลที่แข็งแกร่งกว่าแต่ด้วยทักษะพลังกาลเวลาที่อย่างถึงจึงทำให้มันสามารถรับมือกับคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามทักษะพลังกาลเวลาของมันใช้ไม่ได้ผลกับคู่ต่อสู้ที่กำลังเผชิญหน้ายามนี้มันถูกทุบตีอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่มีทีท่าว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ เจ้าอยากตายแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงแค่นเสียงถามโดยคว้าลำคอของชายชราเอาไว้ ไม่ข้ายังไม่อยากตาย ชายชรายังไม่ต้องการตายจริงๆถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องตอบคำถามของข้ามาตามตรงเฉินเซี่ยงกล่าวบอกมาว่าเจ้าติดต่อกับวิหารกาลเวลาที่อยู่ด้านนอกได้อย่างไร พวกเราสื่อสารกับวิหารกาลเวลาผ่านสิ่งนี้ ชายชรากล่าวพร้อมกับเรียกแผ่นจานออกมานี่คือแผ่นข่ายพลังมิติเวลามันสามารถทะลวงผ่านผนังมิติของโลกันเทียนกู่ได้ เฉินเซี่ยงยึดเอามาและส่งต่อให้น้องสาวเสี่ยวจิงตรวจสอบ พี่ใหญ่มันใช้งานได้จริง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวขึ้นหลังจากที่ทำการตรวจสอบเบื้องต้น ที่นี่มีสมาชิกวิหารกาลเวลาอยู่เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงถาม ข้าไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดเพราะพวกเรากระจายตัวกันปฏิบัติภารกิจ ชายชรากล่าวและเริ่มอ้อนวอนขอความเมตตาพี่ชายปล่อยข้าไปเถิดข้าสัญญาว่าจะไม่กินเด็กในเผ่าปีศาจเหยากัวอีก ภารกิจของพวกเจ้าคืออะไร เฉินเซี่ยงถามต่อ พวกเราได้รับคำสั่งให้เกาะติดสถานการณ์ภายในโลกันเทียนกู่หากมีการก่อตั้งขุมกำลังขึ้นพวกเราจะต้องช่วยกันยับยั้งเพื่อไม่ให้กลายเป็นขุมกำลังใหญ่ ชายชรากล่าว แต่ปัจจุบันก็มีขุมกำลังใหญ่ไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงถาม ใช่ จริงๆแล้วมันมีขุมกำลังก่อตั้งขึ้นมากมายพวกเราไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เรื่องนี้ทำให้วิหารกาลเวลาไม่พอใจพวกเรา ดังนั้นพวกเขาจะยังไม่มารับตัวพวกเราอีกทั้งยังไม่มีการสนับสนุนเม็ดยายืดอายุไข ชายชรากล่าว ปัจจุบันขุมกำลังใดเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกันเทียนกู่ เฉินเซี่ยงถามเขาต้องการรับรู้ถึงสถานการณ์ของโลกันเทียนกู่อย่างชัดเจน เรื่องนั้นข้าไม่รู้หรอกขุมกำลังที่แข็งแกร่งมักเก็บซ่อนตัว ปัจจุบันมีแค่ขุนเขาหมื่นจักรวาลที่เริ่มแสดงพลังใช่แล้วอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีก่อก็แข็งแกร่งเช่นกันแต่ขุมกำลังเหล่านี้เป็นกลุ่มใหม่ ดีมันหมดเวลาของเจ้าแล้ว ทันทีที่กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ใช้ฝ่ามือทะลวงหน้าอกชายชราขณะเดียวกันดวงตาของเขาได้ยิงลำแสงเข้าสู่ดวงตาของชายชราเผาทำลายจิตวิญญาณโดยตรง ชายชราเป็นสมาชิกวิหารการเวลาที่กินเด็กๆในเผ่าปีศาจเหยากัวและมันไม่ได้ยอมจำนนแก่เฉินเซี่ยงด้วยความจริงใจ เมื่อครู่เฉินเซี่ยงพูดคุยกับชายชราโดยเปิดใช้งานทักษะจิตทิพย์เขาเห็นว่าชายชรามีความอาฆาตและพร้อมที่จะแว้งกัดเขาได้ทุกเมื่อหากมีโอกาส ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงลงมือขั้นเด็ดขาดกับชายชรา เฉินเซี่ยงกลับไปที่เผ่าปีศาจเหยากัว โดยนำศพของชายชราสมาชิกวิหารการเวลากลับมาด้วย ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกับเฉาต้าฉวนยังคงอยู่โพรงต้นไม้ที่เดิมทั้งสองค่อนข้างเป็นกังวลถึงความปลอดภัยของเฉินเซี่ยงและเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงกลับมาอย่างปลอดภัยพวกเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก พวกท่านเคยเห็นชายคนนี้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับโยนศพชายชราออกมาจากอุปกรณ์จัดเก็บ เป็นมันนั่นเอง ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวในรูปลักษณ์เด็กน้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองไอ้บัดซบนี่จับเด็กๆของพวกเราไปถึง3 คน ยามนี้มันตายแล้วหลังจากนี้ข้าจะออกไปเก็บกวาดพวกมันที่เหลือ เฉินเซี่ยงกล่าว ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวหันไปมองหน้าเฉาต้าฉวนพวกเขาไม่อยากเชื่อว่าชายชราจะถูกเฉินเซี่ยงฆ่าตายแล้วจริงๆในสายตาของทั้งสองมองว่าชายชราคนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง อีกทั้งสมาชิกวิหารการเวลายังเป็นพวกที่ฆ่าไม่ตาย ช้าก่อนชายคนนี้ตายแล้วจริงๆหรือ เฉาต้าฉวนกล่าวขึ้นพร้อมกับเดินเข้าไปตรวจสอบร่างกายของชายชรา ข้าทำลายจิตวิญญาณของมันเรียบร้อยแล้วมันไม่มีทางคืนชีพได้อีกอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าว น้อง พี่ชายเฉินท่านทำได้อย่างไรกัน ท่านแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวเสียงตื่นเขาทั้งประหลาดใจและรู้สึกชื่นชมในตัวเฉินเซี่ยงและยามนี้เขาเปลี่ยนมาเรียกเฉินเซี่ยงว่าพี่ชายเฉิน จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากสำหรับข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ได้มีแค่วิหารการเวลาเท่านั้นที่ยังถึงพลังการเวลาเพราะข้าเองก็ยังถึงพลังการเวลาเช่นกัน แม้เฉินเซี่ยงจะไม่ได้มีทักษะพลังการเวลามากมายเหมือนกับสมาชิกวิหารการเวลาแต่พลังการเวลาที่เขายังถึงมีความพิเศษอย่างมากเพราะมันเป็นพลังจากสายสัมพันธ์การเวลา ข้างนอกนั่นน่าจะมีสมาชิกวิหารกาลเวลาอีกมากเอาเป็นว่าข้าจะช่วยเก็บกวาดพวกมันให้เอง เฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าอย่างนั้นข้าต้องขอขอบคุณพี่ชายเฉินที่ช่วยเหลือ ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวขอบคุณเฉินเซี่ยงหลังจากนั้นเขาก็นำผลไม้ศักดิ์สิทธิ์จำนวนหนึ่งออกมาจากอุปกรณ์จัดเก็บเพื่อส่งมอบให้กับเฉินเซี่ยง สิ่งนั้น ความสนใจของเฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ที่ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หากแต่เป็นอุปกรณ์จัดเก็บของผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัว อุปกรณ์จัดเก็บของผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวถูกสร้างขึ้นมาด้วยทักษะกลั่นสร้างที่เขาคุ้นเคยและมันก็คือทักษะกลั่นสร้างของหลิวเมิ่งเอ๋อ พี่ชายเฉินต้องการมันหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าจะยกมันให้ท่าน ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวเขาไม่รู้สึกหวงแหนแม้แต่น้อยเพราะเขารู้สึกขอบคุณเฉินเซี่ยงมากจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นข้าเพียงต้องการรู้ว่าท่านได้รับสิ่งนี้มาจากใคร เฉินเซี่ยงกล่าว ผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวมอบสิ่งนี้ให้กับข้า ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวจะส่งคนมาที่นี่เพื่อเก็บเกี่ยวผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นระยะระยะพวกนางบอกว่าผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราสามารถนำไปกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาที่มีประโยชน์ซึ่งพวกนางได้มอบสิ่งมีค่าให้กับพวกเรามากมาย เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือ เฉินเซี่ยงพยักหน้าท่านผู้นำข้าไม่ขอรับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของท่านแต่ข้าหวังว่าจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าดังนั้นข้าจึงอยากจะรบกวนให้ท่านช่วยนัดพบพวกนาง พี่ชายเฉินสามารถฆ่าสมาชิกวิหารกาลเวลาได้ ฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าจะต้องยินดีพบกับท่านอย่างแน่นอน ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวพี่ชายเฉินท่านรับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้เถิดผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่าของเผ่าปีศาจเหยากัวโดยเปี่ยมไปด้วยพลังสมุนไพรที่รุนแรง ถ้าเช่นนั้นข้าจะขอรับไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาตระหนักได้ว่าเผ่าปีศาจเหยากัวไม่ขาดแคลนผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธน้ำใจของผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัว หลังจากรับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์มาจากผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวเฉินเซี่ยงจึงทดลองกินหนึ่งผลทันใดนั้นเขาก็รู้สึกร้อนในช่องท้องซึ่งเกิดจากการพลังสมุนไพรที่มีความรุนแรงเกินไป เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องกลั่นย่อยพลังสมุนไพรที่รุนแรงให้เสร็จสิ้น ดังนั้นเขาจึงขอห้องพักก่อนจะเข้าไปเก็บตัวอยู่ในนั้น ปัจจุบันเขารู้สึกว่าหากได้กินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์มากพอ เขาก็อาจบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรดวงใหม่ขึ้นมาได้ เฉินเซี่ยงเก็บตัวกลั่นย่อยพลังสมุนไพรเป็นเวลานานหลังจากกระบวนการกลั่นย่อยพลังสมุนไพรสิ้นสุดลงเขาก็รู้สึกว่าตนเองมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ต่อจากนี้เขาจะออกล่าสมาชิกวิหารการเวลาที่อยู่ด้านนอก เฉินเซี่ยงตั้งใจจะเข้าพักอยู่ในเผ่าปีศาจเหยากัวเพื่อรอให้ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวมาที่นี่ระหว่างนี้เขาจะออกล่าสมาชิกวิหารการเวลาไปพลางๆก่อนหน้านี้เขาได้รับแผ่นข่ายพลังมิติมาจากชายชราและปัจจุบันน้องสาวเสี่ยวจิงกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับมันอยู่ซึ่งนางวางแผนว่าจะคัดลอกและดัดแปลงรูปแบบของแผ่นข่ายพลังมิตินี้เพื่อสร้างการติดต่อกลับไปยังวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงออกล่าสมาชิกวิหารการเวลาไปทุกหนแห่งตามที่ได้รับเบาะแสจากปีศาจเหยากัวและในเวลาเพียงไม่กี่วันเขาก็เข่นฆ่าพวกมันจนหมดสิ้นไปจากดาวเหยากัว ภายในโลกันเทียนกู่นั้นยังมีสมาชิกวิหารการเวลาอยู่ในดินแดนอื่นๆซึ่งพวกมันมีการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ดังนั้นสมาชิกวิหารการเวลาในดินแดนอื่นจึงรับรู้ว่าดาวเหยากัวมีตัวตนที่ทรงพลังปรากฏขึ้นและออกเข่นฆ่าพวกมันอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต พวกมันไม่อาจรู้ความเป็นของใครคนนั้นและถึงแม้จะสูญเสียสมาชิกหลายคนจะถูกฆ่าตายแต่ด้วยภารกิจที่ต้องรับผิดชอบก็ทำให้ตรวจสอบเรื่องนี้ได้ไม่สะดวกนัก จะอย่างไรก็ตามแต่สมาชิกวิหารการเวลาไม่เคยถูกฆ่าตายเป็นผักปลาแบบนี้ ดังนั้นพวกมันจึงหวาดกลัวที่จะเข้าสู่ดาวเหยากัวในปัจจุบัน แม้ว่าพวกมันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลแต่พวกมันตระหนักดีว่าตนเองไม่ใช่กลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดโดยพวกมันอาศัยข้อได้เปรียบจากพลังการเวลาจึงทำให้อยู่รอดได้มาจวบจนวันนี้ ภายในโลกันเทียนกู่ยังมีมนุษย์ปีศาจอสูรและอสุรกายที่ทรงพลังอีกมากมายซึ่งถ้าหากสิ่งเหล่านั้นรู้วิธีรับมือกับพลังการเวลาสมาชิกวิหารการเวลาเหล่านี้ย่อมไม่มีวันได้อยู่อย่างเป็นสุข เฉินเซี่ยงรู้ดีว่านอกจากสมาชิกวิหารการเวลาแล้วก็ยังมีกองกำลังของขุนเขาหมื่นจักรวาลที่เป็นภัยคุกคามต่อเผ่าปีศาจเหยากัว ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเข้าใจได้ว่าเผ่าปีศาจเหยากัวไม่มีความแข็งแกร่งมากนักพวกเขาพึ่งพาข่ายพลังป้องกันของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวเป็นหลักไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องถูกล่าจนสูญพันธุ์ไปนานแล้ว เผ่าปีศาจเหยากัวถือกำเนิดมาภายหลังจากที่อาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวเข้าสู่โลกันเทียนกู่ประเด็นนี้แสดงให้เห็นว่าอาณาจักรปีวิญญาณหนีกัวมาถึงโลกันเทียนกู่เป็นเวลานานมากแล้ว เฉินเซี่ยงเคยถามกับผู้นำปีศาจเหยากัวแต่ผู้นำปีศาจเหยากัวก็ไม่รู้ว่าอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวมีอยู่มานานเท่าใดแล้ว ปัจจุบันเผ่าปีศาจเหยากัวมีสถานการณ์ที่ปลอดภัยอย่างมากเพราะหลังจากที่สมาชิกวิหารการเวลาถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก มันก็ทำให้กองกำลังอื่นๆเสียขวัญและเริ่มถอนกำลังออกจากดาวเหยากัว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงยังได้สังหารคนของขุนเขาหมื่นจักรวาลไปหลายคนซึ่งกองกำลังของพวกมันมีการซ่อนตัวและเฝ้าดูผลไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในป่าตราบใดที่ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นทารกพวกมันก็จะเคลื่อนไหว เนื่องด้วยการกินปีศาจเหยากัวตัวน้อยเป็นวิธีสะดวกสบายที่สุดในการยืดอายุไข ดังนั้นสมาชิกวิหารการเวลาและกองกำลังขุนเขาหมื่นจักรวาลจึงมักเข้ามาล่าปีศาจเหยากัวตัวน้อยซึ่งความสำเร็จในหลายๆครั้งยิ่งทำให้พวกมันได้ใจ อย่างไรก็ตามการมายังดาวเหยากัวของเฉินเซี่ยงได้กลายเป็นฝันร้ายของพวกมันทุกคน หลังจากที่กองกำลังขุนเขาหมื่นจักรวาลถอนตัวออกไปดาวเหยากัวก็กลายเป็นดินแดนที่สงบสุข เฉินเซี่ยงได้รับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์มามากมายซึ่งเผ่าปีศาจเหยากัวจะเลือกเก็บเกี่ยวเฉพาะผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถกลายเป็นทารกมามอบให้กับเฉินเซี่ยง เกี่ยวกับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หากมันไม่เข้าสู่เงื่อนไขของการกลายเป็นทารกมันก็จะไม่มีทางกลายเป็นทารกได้ในภายหลัง แน่นอนว่าผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีคุณภาพดีเยี่ยมเฉินเซี่ยงใช้มันกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาบ่มเพาะและได้พบว่ามหาบรรพกาลเหยาในสภาพของดวงวิญญาณก็มีวิธีรับพลังจากเม็ดยาเช่นกัน โดยที่พลังสรรพคุณสามารถส่งเสริมการบ่มเพาะกายเนื้อของนางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงเข้าสู่ดาวเหยากัวปัจจุบันก็ผ่านมาได้20 วันแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเขาพยายามติดต่อหาชัยเหลียนเป็นระยะระยะแต่ทว่าเขาไม่ได้รับการตอบกลับดังนั้นเขาจึงค่อนข้างเป็นห่วงนาง ปัจจุบันน้องสาวเสี่ยวจิงประสบความสำเร็จในการคัดลอกข่ายพลังมิติของวิหารกาลเวลาแล้วและนางได้ดัดแปลงเพื่อสร้างการเชื่อมต่อกับวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงทดลองใช้งานข่ายพลังมิติส่งข้อความกลับไปที่วัฏจักรท้าพิภพซึ่งน้องสาวเสี่ยวจิงบอกว่าพวกเขาอาจต้องรอเวลานานจึงจะได้รับการตอบกลับเนื่องจากห้วงมิติที่แตกต่างกันย่อมทำให้มีความเหลื่อมล้ำทางช่วงเวลา ในขณะที่เฉินเซี่ยงนอนเล่นอยู่ห้องพักผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวก็มาหาเขาด้วยใบหน้าที่แสดงออกอย่างเป็นกังวล แม้ว่าผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวจะมีรูปลักษณ์เป็นเด็กน้อยแต่สีหน้าอันเคร่งขรึมของเขาในยามนี้ทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่อย่างมาก ท่านผู้นำเกิดเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถาม ปัจจุบันมันได้เวลาที่ผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าจะต้องเข้ามารับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราแต่พวกนางยังไม่มาสักที ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวปกติแล้วพวกนางตรงเวลามากมันไม่ควรเป็นแบบนี้เลยจริงๆจนกระทั่งยามนี้เฉินเซี่ยงก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากชัยเหลียนและเมื่อได้ยินผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกว่ามันอาจมีบางอย่างผิดปกติ โลกันเทียนกู่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจทำให้ตำแหน่งของดวงดาวต่างๆเปลี่ยนไปเป็นผลให้พวกนางหลงทาง แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเป็นเวลานานมากแล้ว ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวพี่ชายเฉินความเข้าใจเกี่ยวกับห้วงมิติของท่านเป็นแบบไหนหรือ ท่านมองว่าห้วงมิติของโลกันเทียนกู่เป็นอย่างไร ข้ามองว่าดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อย่างดาวเหยากัวสมควรสร้างความเสถียรให้กับห้วงมิติรอบตัวได้ เฉินเซี่ยงกล่าวในกรณีนี้หากห้วงมิติที่อยู่ไกลออกไปเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันพวกเราที่อยู่ในดาวเหยากัวก็จะไม่มีทางได้รับรู้ เฉินเซี่ยงใช้ข่ายพลังมิติส่งข้อความกลับไปยังวัฏจักรท้าพิภพแต่ปัจจุบันเขายังไม่ได้รับการตอบกลับ ดังนั้นเขาจึงสันนิษฐานว่าห้วงมิติด้านนอกอาจเกิดความผิดปกติหรือความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เห็นทีว่าข้าจะต้องออกไปนอกดาวเหยากัวเพื่อตรวจสอบห้วงมิติของโลกันเทียนกู่ เฉินเซี่ยงกล่าวท่านผู้นำเอาเป็นว่าข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย แต่ว่า ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวไม่ต้องการให้เฉินเซี่ยงออกเดินทางเพราะการมีเฉินเซี่ยงอยู่ที่นี่ทำให้พวกเขามีสถานการณ์ที่ปลอดภัยอย่างมาก ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกังว่าเมื่อเฉินเซี่ยงออกเดินทางในครั้งนี้เขาก็อาจไม่ได้กลับมาอีกเลย ไม่ต้องกังวลข้าแค่ออกไปตรวจสอบสถานการณ์เบื้องต้นโดยจะรีบกลับมาทันทีที่มีการค้นพบเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันข้าวางแผนจะพักอยู่ที่นี่เพื่อรอพบกับคนรู้จัก ใช่แล้วเฉินเซี่ยงคิดจะรอชัยเหลียนอยู่ที่นี่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องการได้พบกับคนของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัว เฉินเซี่ยงออกจากที่พักแล้วจึงทำการทะลุมิติทันที การทะลุมิติของเขามีความยากมากขึ้นเป็นผลให้เขาต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะผ่านพ้นชั้นบรรยากาศของดาวเหยากัว พี่ใหญ่ห้วงมิติของที่นี่มีความผิดแปลกไป น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวห้วงมิติกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มิน่าข้าถึงไม่สามารถสื่อสารกับชัยเหลียนได้ เฉินเซี่ยงกล่าวห้วงมิติของโลกันเทียนกู่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและมันก่อให้เกิดคลื่นกระเพื่อมขนาดใหญ่ แม้ห้วงอวกาศของโลกันเทียนกู่จะดูเงียบสงบแต่มันกำลังมีการขยายตัวมากขึ้นซึ่งทำให้ตำแหน่งของดาวเหยากัวเปลี่ยนแปลงและมีระยะห่างออกไป ทำไมปรากฏการณ์นี้ถึงได้เกิดขึ้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างสงสัยอัตราการขยายตัวของมันรวดเร็วมากห้วงมิติของโลกันเทียนกูลทั้งอย่างยิ่งมันไม่ควรเกิดการขยายตัวที่รวดเร็วแบบนี้เลยจริงๆน้องสาวเสี่ยวจิงมีความเข้าใจเกี่ยวกับห้วงมิติค่อนข้างลึกซึ้ง อีกทั้งยังมีสัมผัสที่ละเอียดอ่อนทว่ายามนี้นางไม่สามารถทำความเข้าใจถึงปรากฏการณ์ที่เกิดได้ มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง เสียงพูดของหญิงสาวดังขึ้นจากวงแหวนที่นิ้วมือเฉินเซี่ยงแน่นอนว่าเจ้าของเสียงก็คือมหาบรรพกาลเหยา อย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถามทันที มีความเป็นไปได้ว่าโลกันเทียนกู่ได้กลืนกินมหาวจักรหรือไม่ก็เป็นห้วงมิติอันไพศาล มหาบรรพกาลเหยากล่าว โลกันเทียนกู่มีขนาดใหญ่และทรงพลังมากต่อให้ได้กลืนกินวัฏจักรขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ควรขยายตัวได้รวดเร็วแบบนี้ เฉินเซี่ยงส่ายหัว ข้ากำลังคิดว่าโลกันเทียนกู่อาจกลืนกินมิติเวลาเทียนกู่ มหาบรรพกาลเหยากล่าวหากเป็นการกลืนมิติเวลาเทียนกู่มันก็เพียงพอที่จะก่อให้เกิดปรากฏการณ์นี้ แต่ว่ามิติเวลาเทียนกู่เป็นสถานที่หลักของวิหารกาลเวลาไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างตกใจ มิติเวลาเทียนกู่มีอยู่มากมายตามเส้นเวลาต่างๆเจ้าอย่าลืมว่าวิหารกาลเวลาก่อความวุ่นวายกับเส้นเวลาอย่างไรยามนี้ข้าคิดว่าอาจมีมิติเวลาเทียนกู่ในเส้นเวลาหนึ่งอยู่เหนือการควบคุม ดังนั้นวิหารกาลเวลาจึงโยนเข้ามาในโลกันเทียนกู่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ